JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูตองอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตองจะพาเด็กๆมาเรียนในหนังสือ คุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ เด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะเปิดไปที่หน้า 4 แล้วก็หน้า 5 นะคะ เด็กๆเปิดรอคุณครูเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆ คุณครูตองจะพาเด็กๆไปทบทวนการนับเลขจากไม้ตะเกียบก่อนนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆคะเมื่อครบ10อัน เราจะทำเป็น1มัดนะคะ งั้นเรามานับอีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม้ตะเกียบ10อันเป็น1มัดนะคะ ครูตองจะมัดให้เด็กๆดูนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ1มัด 1มัดเท่ากับ10อันนะคะเด็กๆ งั้นเรามานับต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เรานับถึง10แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเป็นอะไรคะ10กับ1เป็น11 10 11 12 10 11 12 13 10 11 12 13 14 10 11 12 13 14 15 10 11 12 13 14 15 16 10 11 12 13 14 15 16 17 10 11 12 13 14 15 16 17 18 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เด็กๆขาถ้า ไม้ตะเกียบ10อัน10อันเป็น1มัดใช่ไหมคะลองมานับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อันนะคะ10อันเราก็จะนับเป็น1มัดนะคะ แบบนี้นะคะ1มัด เด็กๆเห็นไหมคะไม้ตะเกียบมีทั้งหมด2มัด2มัดมีกี่อันคะเด็กๆ1มัดมี10 10แล้วก็20ใช่ไหมคะไม้ตะเกียบ2มัดมี20อันเด็กๆค่ะเมื่อเราทบทวนการนับตะเกียบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆคะเวลาเด็กๆทำให้เด็กๆนะคะสังเกตแล้วก็นับภาพให้ดีๆนะคะเราจะได้ไม่ทำพลาดนะคะมาดูข้อที่1เลยนะคะเด็กๆ1มัดแบบนี้มีกี่อันคะ 1 มัดมี 10 อันใช่ไหมคะ10 10 แล้วนะคะ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16ข้อนี้มี 16 นะคะ มีเลข 1 กับเลข 6 นะคะ ข้อต่อไปนะคะ1มัดมี 10 อัน10 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17ข้อนี้มี 17 อันนะคะ เด็กๆมี 1 กับ 7 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไป1มัดมี 10 อัน อันนี้ก็เป็นมัด อันนี้ก็เป็น 10 อัน10 อันบวก 10 อันได้เท่าไหร่คะ 10 แล้วก็ 20 นะคะ เด็กๆข้อนี้มีทั้งหมด 20 อันนะคะ 20 มีเลขอะไรคะ มี 2 กับ 0 นะคะ ต่อไปนะคะ1มัดนะคะ10 1มัดมี 10 อัน 10 แล้วอะไรคะเด็กๆ 10 แล้วก็ 11 ใช่ไหมคะข้อนี้มี 11 11 มีเลข 1 กับ 1 นะคะ ต่อไป ข้อต่อไปนะคะเด็กๆมี 1 มัด 1 มัดก็คือ 10 อันใช่ไหมคะ ข้อนี้มีทั้งหมด 10 อันนะคะ ให้เด็กๆเขียนเลข 10 ลงไปนะคะ มี 1 กับ 0 ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ 10 1 มัดนะคะก็คือมี 10 อันนะคะ 10 10 แล้วอะไรคะ 11 12 13มีทั้งหมด 13 อันนะคะ ให้เด็กเขียนเลข 1 กับ 3 ลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 10 10 11 12 13 14 15มีทั้งหมด 15 อันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเขียนเลข 15 ลงไปนะคะ มี 1 กับ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้าย 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19มีทั้งหมด19อันนะคะ1กับ9นะคะเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสิ่งที่เราทบทวน1ถึง20เราก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะในหน้านี้ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็จะมาฝึกเขียน ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ1ถึง10นะคะแต่ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเราจะไปทบทวนตัวเลขก่อนนะคะ
1 หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1 2 สองอ2 3 สอาม3 4 สออีสีไม้เอก4 5 หออาหาไม้โท5 6 หออกอ6 7 จอเอดอ7 8 ปอแอดอ8 9 กอเอาเกาไม้โท9 10 สออีบอ10
เด็กๆค่ะเมื่อเรานะคะทบทวนตัวเลข1ถึง10นะคะแล้วก็ได้ทบทวนตัวหนังสือไปแล้วนะคะเราจะไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่5นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะเปิดมาที่หน้า5เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เปิดหรือยังเอ่ย เรามาดูนะคะมี1ช่อง2ช่องแล้วก็3ช่องนะคะเด็กๆช่องแรกตัวเลขฮินดูอาราบิก ช่องที่2ตัวเลขไทย ช่องที่3ตัวหนังสือ ช่องแรกนะคะเขามีตัวเลขฮินดูอาราบิกมาให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ1ถึง10นะคะ เด็กๆนะคะจะต้องเติมตัวเลขไทยแล้วก็เขียนตัวหนังสือนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูเลข1นะคะ1ฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไปเป็นเลข1ไทยให้เด็กๆจุดก่อนนะคะ จุดตรงนี้แล้วม้วนนะคะม้วนหัว เหมือนก้นหอยนะคะนี่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆเลข1ไทยเสร็จแล้วนะคะให้เด็กเขียนตามรอยประก่อนนะคะ หอ นอ อึ งอ หนึ่งไม้เอกหนึ่ง เด็กๆคะให้เด็กๆเขียนตามรอยประก่อนนะคะเขียนให้สวยๆนะคะ ต่อไป เด็กๆมาดูจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ ให้เด็กๆจุดแล้วก็ เขียนเป็นวงกลม ลากเส้นตรงลงมา หอหีบนะคะ นอหนู ม้วนหัวลากตรงลงมานะคะ สระอึนะคะเด็กๆงองูค่ะ ไม้เอกหนึ่ง เลขหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง ต่อไปนะคะเป็นเลข2นะคะเด็กๆเลข2ฮินดูอาราบิกนะคะต่อไปเลข2ไทย ให้เด็กๆจุด เอาดินสอกดไว้แล้วก็ม้วนหัวขึ้นแบบนี้นะคะ ลากตรงลงมานะคะ เสร็จแล้วขึ้นมีหางแบบนี้นะคะเด็กๆเลข2ไทยนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะ ต่อไปตัวหนังสือ สอ
ไปเรียนต่อได้ไหม
อ งอ สอง เขียนตามรอยประเสร็จแล้วให้เด็กๆมาเขียนตรงนี้นะคะ จุดเลยนะคะสอ อ งอสองนะคะ สองเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆสอองอสอง ต่อไปเลข3นะคะเด็กๆเลข3ฮินดูอาราบิกนะคะ เลข3ไทยเลข3ไทยหัวจะอยู่ด้านล่างนะคะให้เด็กจุด ทำไมนะคะลากเส้นขึ้นไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเลข3ไทยนะคะ ตรงนี้ต้องลงมาถึงด้านล่างเลยนะคะเด็กๆต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนตามรอยประนะคะสอ อามอ3นะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ สอ อามอ3เรียบร้อยแล้วนะคะสออามอ3ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเลข4นะคะเด็กๆเรามาดูตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขไทยให้เด็กๆจุดดินสอ ม้วนหัวนะคะมาฝั่งนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะตัวเลขไทยเลข4นะคะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะสอ อี สีไม้เอก4นะคะให้เด็กจุดนะคะเขามีจุดมาให้นะคะสอ อีสีไม้เอก4นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเลข4นะคะสออีสีไม้เอก4ต่อไปเลข5นะคะเด็กๆเลข5นี่นะคะเลข5ฮินดูอาราบิกนะคะต่อไปเลข5ไทยเขียนคล้ายๆเลข4ไทยนะคะม้วนหัว ด้านหลังแล้วก็ ม้วนด้านบนแบบนี้นะคะ เลข5ไทยนะคะ ตัวหนังสือนะคะเด็กๆหอ อาหา ไม้โท5เรามาดูจุดตรงนี้นะคะ หอ อาหา ไม้โท5เลข5เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆหออาหาไม้โท5ต่อไปเป็นเลข6นะคะเด็กๆเรามาดูนะคะเลข6เลขฮินดูอาราบิกนะคะต่อไปตัวเลขไทย ให้เด็กจุดนะคะแล้วก็ม้วนหัวโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเลขตัวเลขไทยนะคะเลข6ไทยต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะเด็กๆจุดวงกลม หอหีบนะคะ แล้วก็กอไก่นะคะเด็กๆหออกกอหกนะคะให้เด็กจุดนะคะแล้วม้วนหัว ลากเส้นตรงลงมานะคะ หออกกอหก เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นเลข7นะคะ เลข7ฮินดูอาราบิกนะคะเด็กๆต่อไปเป็นเลข7ไทย ม้วนหัว เด็กๆคะตรงนี้นะคะไม่ต้องลงมาลึกนะคะแค่นี้พอนะคะ เลข7ไทยต่อไปเป็นตัวหนังสือ ขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะจอเอกดอ7นะคะ ให้เด็กจุดนะคะแล้วก็ม้วนหัวสระเอ จอจานนะคะดอเด็กค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเลข8นะคะ เลข8ฮินดูอาราบิกนะคะ เลข8ไทย ม้วนหัว เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ ปอแอดอ8นะคะ จุดนะคะเด็กๆจุด สระแอ ปอปลาดอเด็ก ปอแอดอแปด ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นเลข9นะคะ เลข9ฮินดูอาราบิกนะคะต่อไปเป็นตัวเลขไทยนะคะเลข9นะคะให้เด็กๆนะคะม้วนหัว ตรงลงมา ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเลข9ไทยนะคะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ จุดนะคะเด็กๆกอเอาเกาไม้โท9ต่อไป ใส่ลงไปก่อนนะคะสระเอ แล้วก็ กอเอาเกา ไม้โท9เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆกอเอาเกาไม้โท9เลขสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆเลข10นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือมี1กับ0นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขไทยนะคะ1กับ0นะคะ ต่อไปตัวหนังสือนะคะสอ อี บอ10ให้เด็กจุดตรงจุดนะคะม้วนหัว สอ อี บอ10เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเรามาทบทวนนะคะเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ1หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1 2สอองอ2 3สออามอ3 4สออีสีไม้เอก4 5 หออาหา ไม้โท5 6หอโอกอ6 7จอเอกดอ7 8ปอแอดอ8 9กอเอาเกาไม้โท9 10สออีบอ10เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเราก็ได้ทบทวนการนับเลขจากภาพจากไม้ตะเกียบนะคะแล้วก็ได้ฝึกเขียนตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ1 ถึง 10ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ